ที่ได้มาทีมาที่มาเจอกันที่มาคัมคูที่มาเาอช่ยทีมาคัมคูัมอนสวยจังหวัดค่ะคือ很高兴来到这里来这里对อที่ได้มาที่นี่อย่าอที่ได้มาที่นี่ที่ได้มาที่นี่ใช่่ใี่ทีย์อมนี่วย่

好可爱呀。 请。